นี่นี่นี่พี่น้องเฮาต้องเบิ่งซอยกันเพราะว่าสวนกล้วยเฮาก็บ่ได้ถือว่ากว้างแต่ว่าคันบ่เบิ่งซอยกันมันบ่เห็นเพราะว่าต้นมะม่วงก็ใหญ่อ่าบังนะคะต้นนี้แก่เต็มที่จนเพิ่นแตกแล้วพี่น้อง
โอ้งามเลย
เออวันอังคารต้องเอาลงเครือนี่งามหวีแต่ละหวีนี่สวยเลยนะคะ ทุกคนอ่าลงมาดูเลยเห็นมาพี่น้องงามคักอีหลีด้วยเครือนี่สวยหวีก็ใหญ่อู้ ได้การเลยเครือนี่สวยงามมากเลย
อยู่
ฮะ
ตลาดวีแปดร้อย
ว้ายนี่มันเยอะแล้วก็สวยพี่น้องเครือนี่งามกว่าหมู่เลยมีแต่หวีมีสี่
อ่า
ห้าอุ้ยห้าหวีหน่อยสุดยอดเครือนี่งามที่สุดค่ะทุกคนเมืองมือนี่วะสำหรับมือนี่นะกล้วยบ้านเฮาก็สวยไปเรื่อยๆนะคะเหลืออีกหลายเครืออยู่อ่ามือนี่ได้ห้าแม่นว่าคุณหรือหก ได้หาอีกแล้วมื้อนี้ก็ได้หาพี่น้องเออเหลืออีกก็หลายอยู่พี่น้องเหลืออีกก็หลายอยู่เฮาก็ต้องคันเฮาได้น้ำนี่สิบอกเลยว่าสวยงามเฮาจริงๆเฮาบ่มีคนเฮาก็มีแต่สิเอาแต่กล้วยลงกล้วยลงเห็นบ่พี่น้องอ่าเครือนี่ก็สวยพี่น้องเครือนี่ก็สวยแต่ว่าสิจงไว้มื้อไปงานรุ่นพี่น้องวันที่ยี่สิบเก้า สามสิบว่าสิไปหนองคายอ่าแต่ว่าที่เอาลงชุดนี้นี่ก็สิไปหาลูกวันที่สิบเอ็ดพี่น้องนะเบิ่ง มักสีดาเฮาพี่น้องแต่ละตุ่มแต่ละหน่วยเบิ้งค่ะทุกคน มาตุ่มกันเลยพี่น้องมาตุ่มแล้วก็เพชรแต่ว่าน้องลุงอุ้ย ได้สี่ใช่ไหมคะหรือห้าได้ห้าเครือพี่น้องกับเครือที่มันลงก่อนเออเหลือเล็บมือนางเล็บมือนางบ่ต้องบ่มเนาะ เครือที่สวยที่สุดน่าจะเป็นเครือนี้หน่วยงามพร้อมพี่น้องแต่ละว่าแต่ละเครือสวยเบิดค่ะอันนี้คือกล้วยบ้านสวนถือว่าทุกเครือพร้อมบ่มค่ะพี่น้องพร้อมบ่มเบิงเฮ็ดกะมี
เมื่อวานไปใช่ไหนก็เมื่อวานไปโรงพยาบาลไปใช่ไหม
ฮะ เดี๋ยว พี่น้องกล้วยหอมทองเฮามีผู้ทักแชทมาจองแล้วนะคะมื้อนี้กะมีทั้งอ่ารพสต บ้านโนนน้ำเกียงนะคะจะมาเอามื้อวานนี่ไปโรงพยาบาลค่ะมื้อวานนี่เข้าโรงพยาบาลเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็สิได้ไปหลายหม่องอยู่พี่น้องทักแชทบ้านลานค่ะก็ต้องการหมายหลายหม่องบอกว่าบ่ต้องบ่มสิบ่มเองก็มีพี่น้องแต่คุณสมบัติก็ว่าแบ่งปันกันกินอุ้ยหมามันสิสาเหตุเฮาพี่น้องอ่ะอันนี้คืออ่าสวนบ้านสวนจำปาสารเฮามีผลไม้หลากหลายนะพี่น้องเนาะเมื่อกี้นี้หมาหน่อยเตะเห็ดบ่พี่น้องเออเห็ดดอกนี่นี่ก็พ่อปิ่งปนเบิ่งในพี่น้องหมาเพิ่นก็มายุงแนวนี้เห็นเฮากองอ่านี่ไปนี่ไปเอาเพิ่นหนีจากกองเห็ดกองเงินอ่ากล้วยพี่น้องกะซั่นเพิ่นก็สิมามุน ต้นทุเรียนเฮาพี่น้องสวยงามบ่อันนี้คือความภูมิใจนะคะทุกคนความภูมิใจที่เฮาได้เฮ็ดการเกษตรนะคะแต่ละมื้อเฮาก็ได้ย่างกันเบิ่งจังซี่ล่ะทั้งพ่อบ้านพ่อบ้านนี่เพิ่นก็สิอ่ายุ่งอยู่กับหลายๆอย่างพี่น้องให้อาหารงัวแหน่อ่าให้อาหารปลาแหน่หลายๆอย่างเข้าสวนรดน้ำต้นทุเรียนเบิ่งต่างๆพี่น้องอันนี้คือเป็นความสุขของวัยเกษียณพี่น้องเดี๋ยวนี้ต้นทุเรียนเฮากำลังสวยงามอ่าประมาณนี้อยู่กับบ่บ่หลายต้นพี่น้องแต่ว่าต้นน้อยต้นหยังมันก็มีเท่าๆกันก็เป็นความสุขที่เฮาจะต้องดูแลเนาะเบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้องอันนี้คือเกษตรผสมผสานบ้านสวนจำปาสานเฮาปลูกไม้ผล หลายๆอย่างรออีกจัก สองสาม ปีสิเห็นผลบ่แต่ว่าน่าจะได้ผลอยู่ได้พี่น้องจังกล้วยนี่เฮาปลูกเจ็ดเดือนก็ได้ผลผลิตอ่าหมากสีดาคือกันพี่น้องจังหลายๆอย่างจังหมากม่วงจังซี่เฮาปลูกก่อนที่พ่อบ้านจะเกษียณเดี๋ยวนี้ปีที่หกได้เก็บผลผลิตตั้งแต่สามปีที่แล้วนะคะเพราะว่ามันก็เป็นอยู่กับอ่าผลไม้แต่ละชนิดเนาะว่าสิได้เก็บผลผลิตตอนไหนกล้วยนี่เจ็ดเดือนได้ผลหมากม่วงนี่สามปีได้กินหน่วยได้ขายแล้วพี่น้องแต่ว่าทุเรียนเพิ่นบอกว่าห้าปีหกปีเฮาก็รอเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ นอกจากจะเอากล้วยลงแล้วพี่น้องมาเก็บละมุดพี่น้องอันนี้เฉพาะข้างบนเด้เหลือข้างล่างพี่น้องเหลือข้างล่างเหลือหลายบ่มาเบิ่งเลยค่ะข้างล่างก็มีแต่หน่วยใหญ่ๆนี่ยังบ่ทันได้เก็บสรุปแล้วมื้อนี้ตะกร้าหนึงนี่เต็มแน่นอนพี่น้องเพราะว่าละมุดเฮาดกมาเก็บน้ำกันค่ะทุกคนมาเก็บน้ำกันเบิ่งหน่วยใหญ่ๆเลยค่ะเดี๋ยวคุณสมบัติจะสรุปให้เบิ่งเด้อว่าได้หน่วยได้หลายส่ำใดพี่น้องมื้อนี้เก็บละมุดค่ะ พี่น้องละมุดต้นเดียว ละมุดต้นเดียวคุณสมบัติเก็บซ้ำนี่ก่อนมื้อนี้นะคะเก็บซ้ำนี่ก่อนแล้วก็เก็บแต่ละหน่วยหน่วยใหญ่ๆเบิ่งห้างบักแดงอันนี้อยู่ที่บ้านเด้พี่น้องอยู่ติดขอบบ้านเฮาเลยนะคะบ้านสวนเฮานะคะเฮาอยู่จังซี่ห้างมดแดงนี่บอกเลยว่าต้นไม้ใดที่มีใบไม้มีเกือบทุกต้นเลยนะคะทุกคนอันนี้คือต้นละมุดต้นเดียวพี่น้องต้นเดียว หน่วยใหญ่บ่ คุณสมบัติเก็บตะกร้าหนึ่งพี่น้องมื้อนี้ เบิ่งเลยค่ะว่าสวยงามส่ำใดอันนี้คือระบุดบ้านสวนเฮาพี่น้องเฮาเก็บไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือผลไม้บ้านสวนเฮามื้อนี้เอาซ้ำนี่ก่อนเหลืออีกหลายบ่หลายคนว่าเจ้าเก็บเบิดต้นหรือบ่บ่เบิดพี่น้องบ่เบิดบ่เบิดเลยค่ะมาเบิ่งนี่เห็นบ่หน่วยน้อยซ้ำนี่เฮาก็ยังบ่ทันได้เก็บค่ะทุกคนเฮาเก็บจากข้างล่างนำข้างบนนำเต็มตะกร้าแล้วพี่น้องพอแล้วนะคะอ่ายังอีกหลายบ่ยังอีกหลายอยู่พี่น้องยังอีกหลายต้นยังอีกหลายหน่วยอยู่เอาไปเก็บมื้อรุ่น นี่ตั้งจุ่มนี่กับบ้านได้เก็บเลยพี่น้องเห็นบ่ จุ่มนี่แห่งหลายหน่วยนี่จุ่มนี่หลายหน่วยพ่อสะกอนพี่น้องนี่อ่าไก่เฮากะแต่ว่าห้างบดแดงพี่น้องเบิ่งห้างบดแดงเลยนะคะธรรมชาติเด้อพี่น้องบ้านเฮาอยู่สวนอยู่ไกลๆเพิ่นก็สิตะกะตากจังซี่แหละพี่น้องอันนี้คือบ้านสวนเฮานะคะทุกคนเอามาฝากซ้ำนี่ก่อนนะพี่น้องเนาะมื้อนี้หลายอย่างอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอีกอันนึงพี่น้องสิพามาเบิ่งไก่ต้นละมุดเฮามีหยังแน่ ตอนนี้เป็นดอกแล้วพี่น้องคือหยัง มาเบิ่งเลยค่ะจักหน่อยนี่ก็สิบานเด้พี่น้องเห็นบ่ตอนนี้ต้นติ้วค่ะผักติ้วเฮาบานแล้วก็มีพี่น้องหลายคนว่าให้มันบานพอสำนึงสิได้เอาไปซุปประสันมาตอนนี้เริ่มจะบานแล้วค่ะทุกคนเริ่มบานแล้วนะคะเห็นยอดเห็นดอกแล้วนะคะทุกคนเห็นบ่อ่าสวยปะคะอันนี้คือผักติ้วนะคะทุกคนผักติ้วบ้านสวนเฮาออกบานแล้วก็มีหลายแล้วพี่น้องเบิ่งเลยค่ะอันนี้คือมันสูงอยู่พี่น้องคุณสมบัติเลยเอาขึ้นเบิ่งให้บ่ได้นะคะเห็นบ่ เออสูงแต่ตอนนี้สังเกตเบิ่งเลยนะคะเบิ่งหลายๆนี่บอกเห็นเลยว่า เริ่มบานแล้วแล้วก็ยอดก็สวยงาม อันนี้คือต้นผักติ๋วเฮามีต้นเดียวที่ใหญ่กว่าหมู่แต่ในป่ามีบ่มีพี่น้องก็เลยอยากให้ทุกคนได้เห็นว่าบ้านสวนเฮานี่อ่าเฮาปลูกเฉพาะบ่หลายต้นพี่น้องปลูกแค่กินจังละมุดเฮานี่ล่ะพี่น้องต้นเดียวนี่เก็บมือเดียวก็เต็มตะกร้าแล้วแต่เบิ่งบักม่วงใหญ่บ่นี่บักม่วงใหญ่กำลังดกค่ะทุกคนบักม่วงใหญ่กำลังดกเนาะป่าธรรมชาติเฮาเอาให้เบิ่งจักหน่อยค่ะป่าธรรมชาติป่าเห็ดจังมื้อนี้น้ำหดต้นทุเรียนก็ได้เก็บเห็ดแล้วพี่น้อง หมักม่วงใหญ่ค่ะ อันนี้คือหมักม่วงใหญ่บ้านสวนเฮานะคะ ทุกคน เขียวใหญ่ค่ะ ทุกคน มือฝนตกลมแห้งลงไปหลายอยู่พี่น้องในพื้นเต็มเลยนะคะ แต่ว่ายังอีกหลายอยู่พี่น้อง เบิ่งแน่อ่ายังอีกเยอะอยู่นะคะ รับรองให้เลยว่าบักม่วงปีนี้เหลืออยู่เหลือกินไปแล้วพี่น้อง เพราะว่าเป็นหลายหลายแต่ละต้นเนาะ อันนี้คือเขียวใหญ่นะคะ ทุกคน บ้านสวนเฮาปลูกผลไม้พออยู่พอกินหมักเฟืองเฮาก็มีค่ะมื้อนี้ทั้งหนาเอาเอามาให้ทุกคนได้เห็นว่าหมักเฟืองเฮาคือกันพี่น้องต้นนี้มีทั้งเปรี้ยวมีทั้งหวานนะคะ ทุกคน แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าจะบ่ได้ผลเบิดเนาะพี่น้องเนาะผลผลิตเบิดบ่เป็นหยังจะมีสังเกตว่าบ้านสวนเฮามีต้นหมักเฟืองส้มหวานอยู่นำกัน กับหมักม่วง มีมีอ่าหยังก็ล่ะมหาชนกกับแก้วขมิ้นอยู่ต้นเดียวกัน แต่ว่ามันว่าแม่นว่าถึงเงาขึ้นมาแล้วมันแยกกันอยู่พี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่ามันผสมกันจังใดเนาะแต่ตัวนี้คือกัน อันนี้ก็คือแยกนะคะ ทุกคนอ่าหมักเฟืองหมักย่อมมีบ่หมักย่อมกระดกดกพี่น้องอ่าหมักย่อมกระดกนะคะ อันนี้คือบ้านสวนเฮาบ่แม่นแต่แค่นี้พี่น้องบัดนี้บักฮุง บักฮุงค่ะทุกคนอืม สุกอีกแล้วต้นนี้นี่สุกไปเทื่อนึงแล้วพี่น้องเห็นบ่อันนี้คือหมักฮุงบ้านสวนอยู่หน้าบ้านสุกอีกแล้ว แล้วก็อีกอันนึง ชุดที่สองสิบสองหน่วยแล้วพี่น้องมือฝนล่มมาน่ะก็ตกไปล่นไปหน่วยหนึ่งอันนี้คือบ้านสวนพี่น้องมื้อนี้คุณสมบัติฮอดสองโมงกว่านึงเด้อพี่น้องย่างเข้าสวนตั้งแต่สวนกล้วย สวนทุเรียนอ่าฝรั่งกิมจูมาเก็บ ลงท้ายมื้อนี้ สวัสดีทุกคนค่ะ